ได้คำตอบแล้วขึ้นเบอร์มาเลยท่านผู้ชม ปิติสุข อิมมูแคป หลับดีภูมิดี มีอย.จดทะเบียนถูกต้อง อันนี้แม่นัดมาจัดโปรโมชั่นพิเศษจริงๆ ให้กับแฟนรายการ The People Show เพราะฉะนั้นมีแค่ สามสิบ ชุดเท่านั้นท่านผู้ชมฮะ จากกล่องหนึ่งเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ บาท กล่องหนึ่งมี สามสิบ เม็ดเนาะ วันนี้เหลือ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท จัดส่งฟรีถึงบ้านนะฮะ แล้วก็ หนึ่ง แถม หนึ่ง เท่ากับว่าราคาจากปกติ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ วันนี้จ่าย เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ได้ไป สอง กล่อง ทานได้ หนึ่ง เดือนนะฮะ สอง เม็ดก่อนนอนนะท่านผู้ชม ปิติสุข อิมมูแคป หลับดี ภูมิดี นี่คือสิ่งที่เน้นเลย อ่ะ เบอร์ขึ้นในที่หน้าจอ
ค่ะ
อืม โทรไปได้เลยนะครับ จะส่งฟรีถึงบ้านครับ
ค่ะ และสำหรับ
ฝากไว้คุณโอเร็ว
ช่วงเทศกาลปีใหม่แบบนี้นะคะ ระหว่างขับรถขับราค่ะ ถ้าเกิดพะรู้สึกว่าง่วงนอนเพลียเหนื่อยรถเสียแวะได้นะคะ
ครับ
ที่จุดบริการประชาชนนะคะ ทางกองทัพบกเนี่ยตั้งจุดบริการประชาชนไว้ทั้งหมด สามสิบแปด จุดเอ่อแปดสิบสาม จุด ไม่ใช่สามสิบแปด
เออ
แปดสิบสาม จุดทั่วประเทศนะคะเอ่อรายละเอียดว่าจุดไหนยังไงเนี่ยสามารถไปติดตามได้ใน Facebook นะคะของทีมโฆษกกองทัพบกค่ะ
ครับ วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับ The People Show เราสองคนและทีมงานลาทุกท่านไปก่อน ขอให้มีความสุขในวันขึ้นปีใหม่นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ